สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆคนรักพระเครื่องทุกคนนะครับ วันนี้ร้านอนุรักษ์พระเครื่องมีพระมาแบ่งปันครับ สนใจโทร 092-834-2835 หรือทัก ID Line 0928342835 ทางร้านมีบริการเก็บปลายทางนะครับ ทางร้านเราส่งฟรีทุกรายการนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มนะครับ ไม่ว่าโอนหรือเก็บปลายทางนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาด EP ต่อๆไปครับ วันนี้ผมมีพระมาแบ่งปันหลากหลายรายการนะครับ ชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนก็โทรมาเบอร์นี้เลยครับ ID Line ก็เบอร์นี้นะครับ เดี๋ยวเรามาชมรายการแรกเลยครับ รายการแรกจะเป็นพระสมเด็จนะพี่ดูนะครับ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะพี่ผมดูเป็นสายวังนะพี่ ผมดูเป็นสายวังนะพี่ดูนะครับ ดูนะครับสวยๆเดิมนะพี่สวยๆเดิมๆพี่เลี่ยมกรอบพร้อมขึ้นคอเลยนะพี่ดูนะครับ เนื้อหาเก่าๆเลยพี่เนื้อหาเก่าๆดูครับเป็นพิมพ์ใหญ่นะพี่เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับดูครับผมดูเป็นสายวังนะพี่องค์นี้เป็นวังหน้าวังหลังอะไรแบบนี้นะครับ500 บาทนะครับ องค์ที่1นะพี่ รายการต่อมาเป็นองค์ที่2เป็นบางขุนพรหมนะพี่ แต่กุเมื่อปี 2500 พี่แต่กุเมื่อปี 2500 ดูนะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่นะพี่เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ ดูนะครับ ด้านหลังมีตาวัดนะพี่ด้านหลังมีตาวัดแบบนี้เลยนะพี่ดูครับ ดูครับ ดูครับ สวยเดิมพี่ องค์ที่2นะพี่500 บาทนะครับ องค์ที่3นะพี่องค์ที่3เป็นพิมพ์เจดีนะครับพี่ดูนะครับ เนื้อเหมือนคยศาสตร์นะพี่ดูนะครับ ดูนะครับ เนื้อเหมือนคยศาสตร์เลยพี่องค์นี้นะครับ เป็นพระสมเด็จพิมพ์เจดีนะครับ พิมพ์เจดีนะครับ ดูนะครับ องค์นี้เป็นองค์ที่3นะพี่องค์นี้เป็นองค์ที่3นะครับ ดูนะครับ500 บาทนะครับ500 บาทนะครับ รายการต่อมาพี่เป็นพิมพ์ฐานแซมองค์ที่4นะพี่ องค์นี้ก็500 บาทนะครับ เอา500 บาทนะครับ ดูนะครับ สวยเดิมพี่สวยเดิมเลยครับ ดูนะครับ ดูนะครับ สวยเดิมมากพี่ ดูนะครับ ดูนะครับ องค์ที่4นะครับ500 บาทนะครับ รายการต่อมาองค์ที่5พี่องค์นี้องค์ที่5นะครับ ดูนะครับ เป็นพิมพ์ JD นะครับ พิมพ์ JD นะครับพี่สวยๆเดิมๆเลยครับ ดูนะครับ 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 องค์นี้เป็นพิมพ์ JD นะพี่สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยครับ ดูครับสวยๆเดิมๆพี่เอา500 บาทนะครับ องค์ที่5นะครับ รายการต่อมาเป็นองค์ที่6นะพี่เป็นพิมพ์ใหญ่นะพี่เป็นพิมพ์ใหญ่นะพี่สวยๆเดิมๆพี่องค์ที่6นะครับ ดูเนื้อหานะครับ ครับเม็ดมวลสารเต็มทั่วองค์เลยนะครับ ดูครับ ครับก้อนใหญ่ๆงั้นเลยพี่น่าจะเป็นเนื้อก้นครกนะครับพี่ดูครับ ดูครับ ดูครับสวยเดิมมากพี่เป็นองค์ที่6นะครับ ต่อมาองค์ที่7นะพี่องค์ที่7นะพี่องค์สุดท้ายของสมเด็จนะครับ ดูครับ สวยเดิมมากพี่สวยเดิมมากเลยครับ ดูครับ ดูครับ ดูครับสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ ดูครับ ดูครับองค์นี้ก็เป็นเนื้อก้นคกนะพี่ดูครับมวลสารเต็มทั่วองค์เลยครับมวลสารเต็มทั่วองค์เลยครับ สวยๆเดิมๆพี่สวยๆเดิมๆเลยครับ ดูครับเป็นองค์ที่7นะพี่500 บาทนะครับ รายการต่อมาพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อลุ่งนะพี่ดูครับวัดท่ากระบือรุ่นแรกนะครับดูครับปศ2484นะครับ2484นะครับดูนะครับ สวยๆเดิมๆพี่สวยๆเดิมๆพี่ผมเอา600 บาทนะครับพี่เอา600 บาทนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น อันนี้เป็นเหรียญพระแก้วมรกตนะพี่เป็นเหรียญพระแก้วมรกตเนื้อกระไหลทองพี่เนื้อกระไหลทองสวยๆเดิมๆเลยครับ เอา500 บาทนะพี่ผมเอา500 บาทนะครับ สวยเดิมมากพี่เป็นเนื้อกระไหลทองนะครับรายการต่อมาพี่เป็นเหรียญอาจารย์ฟั่นนะพี่ดูครับเป็นเหรียญอาจารย์ฟั่นรุ่นแรกนะครับสวยๆเดิมๆพี่จะมีเลขตรงนี้ครับ219นะพี่หรือว่า Z19 นะพี่ ปี2507นะครับจะมีขีดตรงนี้ด้วยนะครับ ดูครับสวยเดิมพี่สวยเดิมเลยนะครับ ดูครับ เอา700 บาทนะพี่องค์นี้เอา700 บาทนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นพระรูปหล่อนะพี่หลวงพ่อสุขนะพี่วัดโพไซทองครับเป็นรูปหล่อโบราณรุ่นแรกนะครับดูครับ ดูครับสวยเดิมพี่สวยเดิมเลยครับ ครับ ดูครับสวยเดิมมากเลยพี่ผมเอา 500 บาทพี่500 บาทนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นพระ หลวงปู่เผือกพิมพ์ขุดสาเล็กนะพี่พิมพ์ขุดสาเล็กนะครับดูนะครับสวยๆเดิมๆพี่สวยๆเดิมๆเลยนะครับดูนะครับเป็นพระหลวงปู่เผือกพิมพ์ขุดสาเล็กนะครับสวยเดิมมากพี่สวยเดิมมากเลยครับผมเอา500 บาทนะครับผมเอา500 บาทนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น เหรียญหลวงปู่ทิมนะครับพี่เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนะครับดูนะครับวัดแม่น้ำคูเก่านะครับรุ่นโอรหันนะพี่รุ่นอรหันนะพี่ดูนะครับ สวยๆเดิมๆพี่เอา500 บาทนะพี่ผมเอา500 บาทนะครับเป็นหลวงปู่ทิมนะครับวัดแม่น้ำคูเก่านะพี่สวยๆเดิมๆเลยครับ ดูครับเอา500นะพี่ รายการต่อมาพี่เป็นพระ25 ศตวรรษพี่เป็นพระ25 ศตวรรษนะพี่สวยๆเดิมๆพี่ดูครับ ดูครับสวยเดิมมากพี่สวยเดิมมากเลยครับดูครับดูครับ ดูครับบล็อกเข็มด้วยนะพี่บล็อกเข็มนะครับ ดูครับจะมีเม็ดผดนะพี่และกลีบบัวมีเนื้อเกินนะครับ ดูครับสวยๆเดิมๆพี่ผมเอา600 บาทพี่ผมเอา600 บาทนะครับเป็นเนื้อชุบทองนะพี่รายการต่อมาพี่เป็น หมากทุยนะพี่เป็นหมากทุยหลวงปู่เอี่ยมนะพี่เป็นหมากทุยหลวงปู่เอี่ยมนะครับดูนะครับ สวยๆเดิมๆพี่สวยๆเดิมๆเก่าๆเลยครับดูนะครับ ดูนะครับ ดูครับเก่ามากพี่เก่ามากเขย่ามีเสียงด้วยครับผมเอา600 บาทนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นเบี้ยแก้หลวงปู่บุญนะพี่เป็นเบี้ยแก้หลวงปู่บุญพี่เขย่าเหมือนมีน้ำวิ่งอยู่ในนี้เลยนะพี่ดูครับเป็นเบี้ยแก้เก่าๆเลยพี่ลงรักถักเชือกเก่าๆเลยครับ ดูครับ สวยเดิมมากพี่ ดูครับสวยเดิมมากเลยครับดูครับ รายการนี้ผมเอา600 บาทนะครับ600 บาทนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นเหรียญหลวงปู่เพิ่มนะพี่วัดกลางบางแก้วนะครับพ.ศ. 2504นะครับเป็นเหรียญรุ่นแรกของท่านเลยครับดูนะครับ เป็นเนื้อกระไหลทองพี่เป็นเนื้อกระไหลทองนะครับ ดูครับสวยเดิมมากพี่ดูครับ ดูครับ เส้นขนแมววิ่งเต็มพื้นเหรียญเลยครับผมเอา600 บาทนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น เหรียญ หลวงพ่อท่านนุ้ยนะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อท่านนุ้ยครับพ.ศ. 2479นะพี่ดูครับสวยๆเดิมๆพี่ ผมเอา500 บาทนะครับดูนะครับเป็นเหรียญหูเชื่อมนะพี่สวยๆเดิมๆพี่ผมเอา500 บาทข้างหลังจะเป็นน่าจะเป็นปีนักษัตริย์นะพี่ สวยๆเดิมๆเลยพี่ผมเอา500 บาทนะครับ รายการต่อมาพี่เป็นเหรียญเจ้าสัวนะพี่เป็นเหรียญเจ้าสัวหลวงปู่บุญนะพี่ดูครับสวยๆเดิมๆแบบนี้พี่ดูนะครับ ดูนะครับผมเอา600 บาทนะครับเอา600 บาทนะพี่เป็นเหรียญเจ้าสัวหนึ่งนะพี่หลวงปู่บุญนะพี่สวยๆเดิมๆพี่สวยๆเดิมๆพี่เอา600 บาทนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น เป็นพระสมเด็จนะพี่ดูนะครับสวยๆเดิมๆพี่เป็น พระสมเด็จวัดพับนะพี่พิมพ์ตุ๊กตาเล็กใช่ไหมพี่ เขาเรียกพิมพ์ตุ๊กตาเล็กหรือพุงป่องเนี่ยนะพี่ เอา500 บาทพี่เอา500นะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น เหรียญไอ้รูปหล่อนะพี่เป็นรูปหล่อหลวงปู่ทิมนะพี่ผมดูเป็นเนื้อนวะนะพี่ผมดูเป็นเนื้อนวะนะพี่ดูครับน่าจะปี18นะพี่ปี18นะครับตอกตัวทอด้านหลังด้วยนะพี่ สวยๆเดิมๆพี่ผมเอา500 บาทพี่เอา500 บาทนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อหลุ่นนะพี่ฉายาเก้ายอดนะพี่สวยๆเดิมๆเลยครับดูนะครับ ดูครับเป็นเหรียญหูเชื่อมนะพี่ขอบกระบอกนะครับ ผมเอา500 บาทนะพี่ผมเอา500 บาทนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อหลุ่นนะครับ ฉายาเก้ายอดนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นเหรียญ หลวงปู่ไข่นะพี่เป็นเหรียญหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนครับเป็นเนื้อกระไหลทองพี่เป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับดูนะครับ มีจานหน้าหลังเลยพี่มีจานหน้าหลังเลยครับดูนะครับ ดูครับผมเอา600 บาทพี่มีเข็มด้วยพี่มีเข็มนะครับเอา600 บาทนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น เหรียญหลวงพ่อห่วงนะพี่ สวยๆเดิมๆพี่เป็นเนื้อทองแดงนะครับดูนะครับ เอา500 บาทนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อห่วงนะครับ ดูครับ เอา500 บาทนะครับสวยๆเดิมๆเลยนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น ดูครับอันนี้เป็นพระชัยนะพี่เป็นพระชัยอยุธยาพี่สวยๆเดิมๆเลยพี่เป็นพระกุนะครับด้านล่างมีดินไทยด้วยพี่มีดินไทยด้วยครับเก่าๆเลยพี่ดูครับเก่าๆเลยครับ ดูครับ สวยๆเดิมๆพี่สวยๆเดิมๆผมเอา600 บาทนะครับผมเอา600 บาทนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นเหรียญ หลวงพ่อทองนะพี่วัดลาดโยธาครับเป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับเป็นบล็อกหน้าลอยนะพี่เขาจะมีบล็อกหน้าลอยบล็อกหน้าจมนะพี่ เป็นรุ่นแรกนะครับเป็นรุ่นแรกด้านหลังจะเขียนว่าครั้งที่1นะครับผมเอา500 บาทพี่เอา500นะครับรายการต่อมาพี่เป็นเหรียญหลวงปู่ศรีรุ่นอายุยืนนะครับดูครับปี2517นะครับปี2517นะพี่ดูครับสวยๆเดิมๆพี่สวยๆเดิมๆนะครับดูครับ ดูครับ ดูครับจะมีขีดที่บ่านะครับ สวยคมชัดพี่สวยคมชัดเลยครับดูนะครับพ.ศ. 2517นะครับ ดูนะครับสวยคมชัดแบบนี้เลยครับพี่ ดูนะครับ ผมเอา500 บาทนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อดุลนะพี่สวยๆเดิมๆพี่สวยๆเดิมๆเป็นพระเก่าเก็บนะครับพ.ศ. 2508นะครับดูนะครับ ผมเอา500 บาทพี่ผมเอา500นะครับเป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับหลวงพ่อดุลนะพี่ดูครับ จะมีเส้นขีดที่ศีรษะท่านด้วยนะครับสวยๆเดิมๆพี่ เอา500 บาทนะครับ รายการต่อมานะครับรายการนี้จะเป็นเหรียญ หลวงพ่อโอภาสีนะครับพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อโอภาสีนะครับสวยๆเดิมๆเลยนะครับดูนะครับพ.ศ. 2497นะพี่พ.ศ. 2497นะครับดูนะครับสวยเดิมมากพี่สวยเดิมมากเลยครับดูนะครับ เอา500 บาทนะพี่เอา500 บาทนะครับสวยๆเดิมๆเลยครับเป็นหลวงพ่อโอภาสีนะครับดูนะครับ สวยๆเดิมๆพี่สวยๆเดิมๆพี่เอา500 บาทนะครับ รายการต่อมาพี่เป็นหลวงพ่อแดงหลวงพ่อเจริญครับเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงหลวงพ่อเจริญนะพี่สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยครับดูนะครับ ดูนะครับ ดูนะครับ ดูครับเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงหลวงพ่อเจริญนะพี่ดูครับ สวยเดิมคมชัดแบบนี้พี่สวยเดิมคมชัดแบบนี้เลยครับเป็นเนื้อกระไหล่ทองพี่เป็นเนื้อกระไหล่ทองผมเอา500 บาทนะพี่500 บาทนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นพระนางพญาพี่เป็นพระนางพญากุกำแพงเพชรนะครับสวยๆเดิมๆพี่สวยๆเดิมๆเลยครับดูนะครับ ดูนะครับ สวยเดิมมากพี่สวยเดิมมากอู้ท่านโดดนะครับ ดูครับเป็นพระนางพญากุกำแพงเพชรนะครับ สวยเดิมคมชัดแบบนี้พี่ เอาไป500 บาทนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นเหรียญ หลวงพ่อวัดกบนะพี่ใช่ไหมพี่หลวงพ่อทองหรือเปล่าพี่วัดกบนะครับพี่ สวยๆน้ำเดิมพี่ปี น่าจะปี10นะพี่น่าจะออกปี10ครับเป็นเนื้อทองแดงผิวไฟนะพี่ผมเอา400 บาทพี่ผมเอา400 บาทนะครับ สวยๆน้ำเดิมพี่เอา400 บาทนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น หลวงพ่อโสธรครับพิมพ์2หน้านะครับเป็นหลวงพ่อโสธรพิมพ์2หน้าพี่ดูนะครับ สวยเดิมพี่สวยเดิมแบบนี้พี่จะมีเส้นขนแมวที่บ่าด้วยนะครับ คมชัดมากพี่คมชัดมากเลยครับ ผมเอา500 บาทนะครับรายการต่อมาพี่เป็นพระปิดตาพี่เป็นพระปิดตาองค์จิ๋วนะครับองค์ไม่ใหญ่นะครับพี่ดูนะครับ ผมไม่ทราบที่นะพี่ผมไม่ทราบที่นะพี่แต่เก่ามากเลยครับแต่เก่ามากเลยครับเป็นพระปิดตาองค์จิ๋วนะครับผมเอา300 บาทนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นหลวงพ่อทับนะพี่เป็นปางซ่อนหาหลวงพ่อทับวัดอนงนะพี่ ดูนะครับสวยๆเดิมๆเลยครับ ดูนะครับด้านหลังจะมีจานด้วยนะครับ ผมเอา500 บาทนะครับ500 บาทนะครับรายการต่อมาพี่เป็นท่านเจ้านอนะพี่สวยๆเดิมๆเลยครับ ปีพ.ศ. 2513เป็นเหรียญรุ่นแรกของท่านเลยนะครับ ดูครับเอา500 บาทนะครับ สวยๆน้ำเดิมพี่เอา500 บาทนะครับสวยมากเลยครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นหลวงพ่อทวดเนื้อว่านนะครับปี2497นะครับสวยๆเดิมๆแบบนี้พี่สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยครับเป็นหลวงพ่อทวดนะครับเนื้อว่านปี97นะพี่สวยๆเลยนะครับ ดูนะครับ ดูครับสวยๆเลยนะครับพี่ ด้านล่างจะมีรูนะครับ ดูครับผมเอา600 บาทนะพี่600 บาทนะเป็นหลวงพ่อทวดพิมพ์ใหญ่ครับปี2497นะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น เหรียญหลวงปู่เผือกนะพี่เหรียญหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วนะพี่สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยครับดูนะครับสวยเดิมมากเลยครับดูนะครับ ดูนะสวยเดิมมากพี่ผมเอา500 บาทครับเป็นเหรียญหลวงปู่เผือกรุ่นแรกนะครับ รายการต่อมาพี่เป็นรูปหล่อ หลวงพ่อเดิมนะพี่ปี2482นะพี่อันนี้เขาเรียกพิมพ์3หรือพิมพ์4นี่แหละพี่ผมดูในหนังสือจำไม่ได้พี่น่าจะพิมพ์4หรือเปล่านะพี่ ดูครับสวยเดิมพี่เป็นเนื้อปากก้าพี่เป็นเนื้อปากก้าพี่ผมเอา500พอพี่ผมเอา500 บาทนะครับเป็นหลวงพ่อเดิมพี่หูกลางๆเลยพี่ สวยๆเดิมๆพี่เอา500 บาทนะครับ ที่ก้นมีจานด้วยพี่ที่ก้นมีจานด้วยนะครับ สวยเดิมพี่ผม รายการต่อมาหมดแล้วนี่พี่ พ่อค้าลืมดู หมดแล้วพี่ท่านใดสนใจองค์ไหนพี่โทรเบอร์นี้เลยครับ 092-834-2835 นะครับหรือทัก ID Line 092-834-2835 นะครับสำหรับวันนี้ขอกราบสวัสดีพี่ๆทุกคนด้วยนะครับสวัสดีครับผม